ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและแข่งแย่งชิงดี คุณเคยรู้สึกไหมว่า ความดีอาจไม่ใช่สิ่งที่พาเราไปสู่ความสำเร็จ หลายคนเลือกที่จะละทิ้งความจริงใจ เพื่อแลกกับตำแหน่งและอำนาจ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่า แท้จริงแล้ว พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้อยู่ที่ความฉลาดหรือคำพูด แต่อยู่ที่หัวใจที่ซื่อสัตย์ เรื่องเล่าละครชีวิตวันนี้ จะพามาคบกับเรื่องราวของศศิธร หญิงสาวผู้ที่ถูกมองข้าม แต่กลับเป็นคนที่กอบกู้วิกฤตที่ไม่มีใครคาดคิด และพิสูจน์ให้เห็นว่า ความดีไม่เคยสูญเปล่า เพราะมันคือเกราะกำบังที่แข็งแกร่งที่สุด และคือสิ่งที่ชนะใจคนได้อย่างแท้จริง ในบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ที่ชื่อว่า Grand Corp ที่ซึ่งทุกคนต่างสวมหน้ากากแห่งความสำเร็จ และแข่งขันกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ศศิธรเป็นเพียงเงาจางๆ คนหนึ่ง เธอไม่ใช่ดาวเด่น ไม่ใช่คนที่มีวาทศิลป์ลื่นไหล หรือมีโปรไฟล์การศึกษาที่น่าตื่นตา เธอเป็นแค่หญิงสาวธรรมดาที่มาพร้อมกับกระเป๋าผ้าเก่าใบหนึ่ง และรอยยิ้มจืดจาง แต่สิ่งที่เธอมีและคนอื่นมองข้ามคือ ความซื่อสัตย์และความขยัน ทุกเช้าก่อนที่แสงแรกของวันจะสาดส่องเข้ามาในอาคารกระจกสูงตระหง่าน ร่างเล็กๆของศศิธรก็มักจะมาถึงหน้าประตูออฟฟิศแล้ว เธอเป็นคนแรกที่กดบัตรเข้าทำงาน และเป็นคนสุดท้ายที่เดินออกจากออฟฟิศพร้อมกับกองเอกสารสูงท่วมมือ เธอทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ ไม่เคยมีคำว่าปล่อยผ่าน หรือขอไปทีในพจนานุกรรมการทำงานของเธอ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กๆ อย่างการจัดเรียงเอกสาร หรือโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ เธอก็ทำมันอย่างประณีต ราวกับเป็นงานศิลปะ เพื่อนร่วมงานหลายคนมักจะมองเธอด้วยสายตาที่เยาะเย้ยแกมสมเพช พวกเขาสุบซิบนินทาว่าเธอเชย ไม่รู้จักเข้าหาผู้ใหญ่ ไม่รู้จักการเมืองในออฟฟิศที่ต้องใช้วาทศิลป์มากกว่าผลงานจริง มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ยอมเหนื่อยฟรีแบบนี้ ในโลกของพวกเขา การเอาตัวรอดคือการฉกฉวยโอกาส การสร้างภาพลักษณ์ และการประจบประแจงไม่ใช่การทำงานหนัก ศศิธรรู้ดีถึงสายตาและคำพูดเหล่านั้น แต่เธอก็เลือกที่จะไม่สนใจ เธอยึดมั่นในหลักการของตัวเอง ที่แม่เคยสอนไว้ตั้งแต่เด็กว่า ความดีไม่มีวันตาย บางครั้งเมื่อต้องทำงานจนดึกดื่นเพียงลำพังในออฟฟิศที่ว่างเปล่า ความรู้สึกโดดเดี่ยวก็กัดกินหัวใจเธอเบาๆ เธอเคยมองดูเพื่อนร่วมงานที่เลื่อนตำแหน่งไปอย่างรวดเร็วเพียงเพราะรู้จักเล่นเกมเป็น เธอก็อดสงสัยไม่ได้ว่า สิ่งที่ทำอยู่นั้นถูกต้องแล้วหรือ แต่แล้วเธอก็จะกลับมาบอกตัวเองเสมอว่า เราต้องเป็นตัวเอง เพราะความสุขที่แท้จริงของการทำงานไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหรือคำชมเชย แต่มันคือการได้ทำสิ่งที่ถูกต้อง และภูมิใจในตัวเองต่างหาก และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ศศิธรต่างจากคนอื่นในบริษัทแห่งนี้ เธอคือเงาที่กำลังรอวันเปล่งประกาย ในโลกที่เจิดจ้าไปด้วยแสงไฟจอมปลอม ออฟฟิศของแกรนคอปไม่ได้เป็นแค่สถานที่ทำงาน แต่คือสนามรบที่เต็มไปด้วยการช่วงชิงและแข่งแย่งชิงดี ทุกๆวัน ทุกๆโอกาส คือการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งตำแหน่งและความก้าวหน้า ผู้คนต่างงัดกลยุทธ์ออกมาใช้เพื่อเอาชนะคู่แข่ง บางคนใช้วิธีการเล่นการเมือง คอยสร้างมิตรกับผู้ที่มีอำนาจ บางคนใช้การตัดหน้าแย่งงาน เมื่อได้ยินข่าวว่าเพื่อนร่วมงานกำลังจะได้โปรเจกต์ดีๆ ก็จะรีบชิงเสนอตัวเพื่อเอาความดีความชอบ และที่แย่ที่สุดคือ การนำเอาผลงานของคนอื่นไปเสนอตัวเองต่อหน้าหัวหน้า ราวกับว่าตนเองเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนวุ่นวายและฉาบฉวย ศศิธรเปรียบเสมือนเงาที่ถูกลืม เธอเป็นแค่แรงงานเงียบๆคนหนึ่งที่คอยทำงานอยู่เบื้องหลัง เธอทำงานอย่างละเอียดและรอบคอบ ทุกรายงาน ทุกข้อมูล เธอจัดเก็บไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยจนไม่มีที่ติ แต่งานเหล่านั้นไม่เคยถูกนำไปโชว์ต่อหน้าใคร ส่วนใหญ่แล้วคนอื่นจะใช้ความเรียบร้อยของเธอเป็นฐานในการทำงานของตนเอง แล้วนำเสนอผลลัพธ์สุดท้ายเป็นของตัวเองไป ไม่มีใครคาดหวังอะไรจากศศิธรมากนัก เพราะสำหรับเขาแล้ว เธอก็แค่คนทำงานที่เชื่องช้าและขาดความกระตือรือร้นในการแสดงออก เธอไม่เคยพูดเสียงดัง ไม่เคยชูมือเพื่อนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ในที่ประชุม และไม่เคยออกตัวแรงเพื่อแย่งชิงความโดดเด่น เธอจึงถูกมองข้ามอยู่เสมอ ราวกับว่าสิ่งที่เธอทำอยู่ไร้ค่า ไม่มีตัวตน ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเริ่มกัดกินหัวใจเธอเบาๆทุกครั้ง ที่เห็นชื่อของคนอื่นในรายงานที่เธอเป็นคนทำขึ้นมา เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงเครื่องมือที่ถูกใช้แล้วทิ้ง แต่ทุกครั้งที่ความท้อแท้เริ่มก่อตัวขึ้น ศศิธรจะหันกลับมาทบทวนตัวเอง เธอคิดถึงสิ่งที่เธอเชื่อมาตลอดและบอกตัวเองซ้ำๆเรื่อยๆว่า เราจะทำดีต่อไป เธอเชื่อว่าถ้าเรายังคงมุ่งมั่นทำความดีอย่างสม่ำเสมอ ในสักวันหนึ่ง สิ่งที่เราทำจะปรากฏให้คนอื่นเห็นเอง ไม่ต้องออกปาก ไม่ต้องแสดงตัว ตราบใดที่เรายังคงเป็นคนที่ซื่อสัตย์และขยัน ความดีนั้นจะสะท้อนออกมาในผลงานและในตัวเราเอง และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่คำชื่นชมที่ได้มาเพียงชั่วขณะ จากผู้คนรอบข้างที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงความคิดได้ทุกเมื่อ
ในวันทำงานที่ดูเหมือนจะปกติทั่วไป พายุลูกใหญ่ก็พัดเข้าถล่มบริษัทแกรนคอร์ปอย่างไร้สัญญาณเตือน ข่าวร้ายแพร่สะพัดไปทั่วทุกแผนกอย่างรวดเร็ว เอกสารทางการเงินสำคัญที่ใช้ประกอบการต่อสัญญาของลูกค้ารายใหญ่ ที่ทำรายได้หลักให้บริษัท สูญหายอย่างไร้ร่องรอย ส่งผลให้ลูกค้าผู้ทรงอิทธิพลรายนั้นขู่ว่าจะยกเลิกสัญญามูลค่ามหาศาลทันที หากบริษัทไม่สามารถหาเอกสารมาได้ภายใน 48 ชั่วโมง บรรยากาศในออฟฟิศเปลี่ยนจากความตึงเครียดปกติ กลายเป็นความตื่นตระหนกสุดขีด ทุกคนลืมเรื่องการแข่งขันและการชิงดีชิงเด่นไปชั่วขณะ แต่ความสามัคคีไม่ได้เกิดขึ้น พวกเขาต่างมองหากำแพงเพื่อใช้เป็นที่กำบัง ต่างพยายามปัดความรับผิดชอบและโยนความผิดให้กันและกัน ทุกเสียงที่เคยดังในห้องประชุมกลับเงียบลงอย่างน่าประหลาดใจ มีแต่สายตาที่เต็มไปด้วยความระแวงและหวาดกลัว ไม่มีใครอยากเข้ามารับผิดชอบเรื่องนี้ เพราะทุกคนรู้ดีว่าหากเรื่องนี้ผิดพลาดขึ้นมา มันอาจหมายถึงจุดจบในหน้าที่การงานของตัวเอง เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นทุกมุม ใครกันนะ ที่ทำเอกสารหาย ไม่ใช่ฉันแน่ๆ ฉันแค่รับช่วงต่อจากอีกแผนกหนึ่ง ทุกคนสร้างกำแพงป้องกันตนเองขึ้นมาอย่างหนาแน่น พวกเขาพร้อมจะหักหลังใครก็ได้เพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากสถานการณ์อันเลวร้ายนี้ ในสถานการณ์ที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย ความจริงใจและมิตรภาพที่เคยมีกลับไร้ความหมาย ทุกคนกลายเป็นคนแปลกหน้าต่อกันอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่ทุกคนกำลังหาทางเอาตัวรอด ศศิธรที่กำลังง่วนอยู่กับการจัดเอกสาร ก็รับรู้ถึงความโกลาหลที่เกิดขึ้น เธอเห็นสายตาที่หวาดกลัวของเพื่อนร่วมงาน เธอได้ยินคำพูดที่เต็มไปด้วยการปัดความรับผิดชอบ และเธอก็เข้าใจดีว่าทำไมถึงไม่มีใครยอมเสี่ยงเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ เพราะในโลกของคนทำงานที่ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ แค่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ก็สามารถทำลายอนาคตที่สร้างมาได้อย่างง่ายดาย และนั่นทำให้วิกฤตครั้งนี้ ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นกว่าที่คิด เพราะนอกจากปัญหาที่มองเห็นได้แล้ว มันยังสะท้อนถึงจิตสำนึกของความรับผิดชอบที่ขาดหายไปของพนักงานในบริษัทแห่งนี้อีกด้วย ในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยความเงียบงันและบรรยากาศอึมครึม หัวหน้าแผนกเดินเข้ามาด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดเกินกว่าปกติ เขาเรียกประชุมฉุกเฉินเพื่อหาทางออกให้กับวิกฤตเอกสารสำคัญที่หายไป แต่เมื่อเขาเริ่มพูดถึงปัญหา ทุกคนในห้องกลับแสดงท่าทีเลี่ยงที่จะเข้ามายุ่ง สายตาของแต่ละคนจ้องมองพื้น หรือไม่ก็มองไปยังคนที่นั่งข้างๆ ราวกับพยายามส่งสัญญาณว่า ไม่ใช่ฉันนะ ไม่มีใครกล้าอาสา ไม่มีใครยอมรับความเสี่ยงที่กำลังจะเกิดขึ้น เสียงเงียบในห้องประชุมถูกทำลายลง เมื่อเสียงหนึ่งดังขึ้น ถ้าอย่างนั้น ให้คุณศศิธรเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้ไหมครับ สายตาทุกคู่หันไปมองต้นเสียง ที่มาจากพนักงานคนหนึ่งซึ่งทำงานใกล้ชิดกับศศิธรมากที่สุด ผู้คนเริ่มพยักหน้าเห็นด้วยอย่างรวดเร็ว เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นตามมา ใช่ใช่ศศิธรเหมาะที่สุดแล้ว เธอเป็นคนละเอียดอ่อนเรื่องเอกสารไม่ใช่หรอ คำพูดเหล่านี้ไม่ได้มาจากความเชื่อใจในฝีมือของเธอ แต่มาจากความคิดที่ว่าเธอเป็นคนไม่มีเสียง ไม่มีพรรคพวก ไม่รู้จักเอาตัวรอด และที่สำคัญ หากเธอทำงานผิดพลาดขึ้นมา ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อใคร เพราะเธอไม่ได้เป็นคนสำคัญในสายตาของพวกเขาศศิธรนั่งนิ่งอยู่กับที่ เธอรับรู้ได้ถึงสายตาที่จ้องมองมาอย่างกดดัน มันเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความโล่งใจที่หาแพะรับบาปได้แล้ว และความเย็นชาที่พร้อมจะทิ้งภาระทั้งหมดให้กับเธอ เธอรู้สึกเหมือนถูกบังคับไกลๆให้เข้ามารับผิดชอบในสิ่งที่ไม่ได้ก่อขึ้น หัวใจของเธอเต้นระรัวด้วยความกังวลและความรู้สึกที่ไม่ยุติธรรม แต่แล้วเธอก็เงยหน้าขึ้นมองทุกคนในห้องประชุม ภาพของความตื่นตระหนกและไร้ความรับผิดชอบของเพื่อนร่วมงานฉายชัดในความคิด ความกดดันถาโถมเข้าใส่ แต่ในใจของศศิธรกลับมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาอย่างชัดเจน ถ้าไม่มีใครทำ เรื่องนี้จะพังแน่ๆ เธอไม่ได้คิดถึงชื่อเสียงของตัวเอง แต่คิดถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับบริษัทที่เธอทำงานมาอย่างซื่อสัตย์ เธอรู้ดีว่าหากไม่มีใครก้าวออกมา วิกฤตครั้งนี้จะกลายเป็นหายนะในที่สุด และนั่นทำให้เธอตัดสินใจที่จะรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง แม้จะต้องแบกรับภาระที่หนักอึ้งเพียงลำพังก็ตาม
ความลังเลที่เคยมีในใจศศิธรสลายไปสิ้น เมื่อเธอลุกขึ้นยืน และตอบรับภารกิจที่ทุกคนปฏิเสธ ฉันจะลองดูค่ะ คำพูดสั้นๆ แต่หนักแน่นของเธอทำให้บรรยากาศในห้องประชุมเปลี่ยนไปทันที จากความตึงเครียด กลายเป็นความประหลาดใจและคนโล่งใจศศิธรเดินกลับมาที่โต๊ะทำงานของตัวเอง ราวกับกำลังจะเข้าสู่สนามรบ ที่เธอต้องต่อสู้เพียงลำพัง ทันทีที่ทุกคนกลับไปที่โต๊ะทำงานของตัวเอง เสียงกระซิบกระซาบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ปัญญาอ่อนหรือเปล่า ทำไปก็เสียเวลาเปล่าๆ คนอย่างเธอน่ะหรอจะทำได้ บางคนถึงกับหัวเราะเยาะอย่างเปิดเผย เสียแรงฟรีแน่ๆ พวกเขาคิดว่าการกระทำของเธอเป็นเรื่องโง่เขลา เพราะในความคิดของพวกเขา ปัญหานี้เกินกว่าความสามารถของคนคนเดียวจะแก้ไขได้ และไม่มีใครอยากจะเหนื่อยเพื่อเรื่องที่ไม่ใช่ของตัวเอง แต่ศศิธรไม่ได้สนใจคำพูดเหล่านั้น เธอปิดกั้นเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้างทั้งหมด และมุ่งความสนใจไปที่กองเอกสาร และโฟลเดอร์ไฟล์งานที่เธอต้องค้นหา เธอเริ่มต้นภารกิจที่ดูเหมือนไม่มีทางสำเร็จด้วยความละเอียดรอบคอบ เธอเริ่มค้นหาเอกสารทีละไฟล์ ไล่เรียงตั้งแต่ปีที่เก่าที่สุดจนถึงปัจจุบัน เธอทบทวนข้อมูลเก่าๆทุกอย่างอย่างถี่ถ้วน บางข้อมูลที่คนอื่นมองข้ามไป เธอใช้เวลาตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อหาเบาะแสเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้ หลายคืนที่ผ่านไป ศศิธรยังคงนั่งทำงานอยู่เพียงลำพัง ในออฟฟิศที่มืดมิด มีเพียงแสงไฟจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเพื่อน เธอไม่ได้ทำเพื่อคำชมเชย ไม่ได้ทำเพื่อตำแหน่งที่สูงขึ้น แต่เธอทำเพราะเธอรู้ดีว่า ถ้าไม่ทำ บริษัทอาจสาหัสยับเยิน เธอไม่สามารถปล่อยให้ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทำลายอาชีพการงานของทุกคน รวมถึงอนาคตของบริษัทที่เธอยึดมั่นในความซื่อสัตย์มาตลอดได้ ความรับผิดชอบต่อหน้าที่และความดีงามในจิตใจ คือแรงผลักดันที่ทำให้เธอเดินหน้าต่อไป ในภารกิจที่ไม่มีใครเห็นคุณค่านี้ นาฬิกาบนหน้าจอคอมพิวเตอร์บอกเวลาตี 3ตี 4และบางครั้งก็เกือบจะเช้าตรู่ของวันใหม่ ศศิธรนั่งอยู่คนเดียวในออฟฟิศที่มืดมิด มีเพียงแสงสว่างจากหน้าจอที่สะท้อนเงาของเธอที่กำลังก้มหน้าอยู่บนโต๊ะตลอดทั้งคืน หลายคืนที่เธอต้องกลับบ้านเกือบเช้า และหลายคืนที่เธอไม่ได้กลับเลย เธอใช้เวลาพักผ่อนเพียงไม่กี่ชั่วโมงบนเก้าอี้ทำงาน ก่อนจะต้องลุกขึ้นมาเริ่มภารกิจเดิมอีกครั้ง ร่างกายของเธอเหนื่อยล้าจนแทบล้ม อาการปวดหัวจี๊ดจี๊ดจากการอดนอนเริ่มเป็นเพื่อนสนิท สายตาของเธอบวมช้ำและแดงก่ำจนแทบจะมองไม่เห็นตัวอักษรบนหน้าจอ ในขณะที่ความเหนื่อยเริ่มกัดกินทุกอณูของร่างกาย ความคิดที่จะยอมแพ้ก็ผุดขึ้นมาในหัวเถาะไม่มีใครเห็นความสำคัญหรอก ทำไมต้องเอาตัวเองมาเหนื่อยขนาดนี้ด้วย คำพูดเย้ยหยันของเพื่อนร่วมงานที่เคยได้ยิน เริ่มย้อนกลับมาในความทรงจำ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของเธอ แต่แล้วทุกครั้งที่ความคิดที่จะถอยเริ่มเข้ามาครอบงำ เธอก็จะนึกถึงคำพูดของแม่ คำพูดที่เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็ก และฝังลึกอยู่ในจิตใจ ทำดีไม่เคยสูญเปล่า ประโยคสั้นๆนี้กลายเป็นพลังวิเศษที่ช่วยดึงเธอขึ้นมาจากความสิ้นหวัง มันทำให้เธอได้ตระหนักว่า สิ่งที่เธอกำลังทำอยู่นั้น ไม่ใช่เพื่อใครอื่น แต่เพื่อความถูกต้อง เพื่อความซื่อสัตย์ในหน้าที่ของตัวเอง และเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่า ความดีที่เธอยึดมั่นมาตลอดนั้น มีคุณค่า
เธอใช้มือขยี้ตาที่บวมช้ำอย่างแรง พยายามปัดเป่าความง่วงที่กำลังโจมตีออกไปให้หมดสิ้น แม้ดวงตาจะแดงก่ำและแทบจะปิดลง แต่หัวใจของเธอยังเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เธอเชื่อในคำสอนของแม่ เชื่อว่าการกระทำของเธอจะส่งผลดีต่อบริษัทในที่สุด เธอจึงกัดฟันสู้ต่อไปอีกครั้ง ค้นหาข้อมูลต่อไปอีกฝ่าย และทำทุกวิถีทางเพื่อกอบกู้สถานการณ์ที่ใกล้จะพังทลายให้สำเร็จให้ได้ ความเหนื่อยล้าทางการกระทำจึงไม่สามารถทำลายความตั้งใจในจิตใจของเธอได้เลย
หลังจากที่ต้องเผชิญหน้ากับความเหนื่อยล้ามานับไม่ถ้วน และต่อสู้กับปัญหาเพียงลำพังมาหลายวันหลายคืน ในที่สุด แสงสว่างก็ปรากฏขึ้นที่ปลายอุโมงค์ศศิธรกดปุ่มส่งไฟล์รายงานฉบับสุดท้าย ด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับได้ปล่อยลมหายใจที่กลั้นไว้มานานนับสัปดาห์ เธอสามารถกู้ข้อมูล และจัดทันรายงานทดแทนขึ้นมาได้ทันเวลา แม้จะขาดเอกสารต้นฉบับไปบ้าง แต่ข้อมูลที่เธอรวบรวมมาอย่างละเอียด ก็เพียงพอที่จะแสดงถึงความน่าเชื่อถือ และความโปร่งใสทางการเงินของบริษัทได้ รายงานฉบับนั้นถูกส่งไปถึงมือหัวหน้า และผู้บริหารระดับสูงอย่างรวดเร็ว ความหวังที่เคยริบหรี่เริ่มกลับมาส่องประกายอีกครั้ง เมื่อลูกค้าผู้ทรงอิทธิพลได้อ่านรายงานฉบับใหม่ที่ศศิธรจัดทำขึ้นมา พวกเขารู้สึกประทับใจในความรอบคอบ และรายละเอียดที่ครบถ้วน และในที่สุด พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะรักษาลูกค้ารายใหญ่ไว้ได้ ไม่มีการยกเลิกสัญญา ไม่มีการเสียรายได้มหาศาล และไม่มีความเสียหายใด ๆ เกิดขึ้น ข่าวความสำเร็จนี้แพร่สะพัดไปทั่วบริษัทอย่างรวดเร็ว พนักงานที่เคยตื่นตระหนกต่างพากันโล่งใจ พวกเขากลับมาทำงานด้วยรอยยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะในความโล่งใจนั้น พวกเขารับรู้ได้ถึงความจริงข้อหนึ่งว่า วิกฤตที่ทุกคนคิดว่าไม่มีทางแก้ได้ กลับถูกแก้ไขโดยหญิงสาวที่พวกเขาเคยดูถูกมาตลอด ความพยายามของเธอช่วยกอบกู้สถานการณ์ที่ทุกคนพร้อมจะทอดทิ้ง ผลงานครั้งนี้ทำให้หลายคนที่เคยหัวเราะเยาะ กลับเริ่มหันมามองเธอใหม่ สายตาที่เคยมองเธอเป็นเพียงแรงงานเงียบๆ หรือคนไร้ความสำคัญได้เปลี่ยนไปแล้ว พวกเขาไม่ได้มองเธอด้วยความสงสารหรือสัมเพชอีกต่อไป แต่เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจและเคารพในความสามารถที่แท้จริงของเธอศศิธรไม่ได้รู้สึกยินดีกับสายตาที่เปลี่ยนไปเหล่านั้นมากนัก เพราะเธอรู้ดีว่าเธอไม่ได้ทำเพื่อพวกเขา แต่ในใจเธอก็รู้สึกได้ว่า ในที่สุดความดีที่เธอทำมาตลอดก็ได้แสดงพลังให้ทุกคนได้ประจักษ์แล้ว ในห้องประชุมใหญ่ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ศศิธรเคยเป็นเพียงเงาจางๆ วันนี้บรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิม หัวหน้าบริษัท ซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงที่มักจะอยู่ในโลกของตัวเอง และไม่เคยแม้แต่จะชายตามองเธอกำลังยืนอยู่หน้าห้อง เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่า วิกฤตที่เราเพิ่งผ่านพ้นมาได้ ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เป็นเพราะความพยายามของพนักงานคนหนึ่ง ทุกสายตาจับจ้องไปที่หัวหน้าบริษัท และค่อยๆ เหลือบมองไปที่ศศิธรที่นั่งอยู่มุมห้องอย่างเงียบเชียบ เธอรู้สึกประหลาดใจและทำตัวไม่ถูก เมื่อเขาพูดต่อไปว่า หากไม่มีคุณศศิธร บริษัทของเราอาจจะต้องเสียสัญญามูลค่ามหาศาลไปแล้ว คำพูดของเขาดังก้องไปทั่วห้องประชุม ไม่มีใครคาดคิดว่าคำพูดเช่นนี้จะหลุดออกมาจากปากของเขาได้ หัวหน้าบริษัทคนนั้นเดินไปที่หน้าจอโปรเจคเตอร์ และฉายภาพรายงานที่ศศิธรเป็นคนจัดทำขึ้นมา เขาชี้ให้เห็นถึงความละเอียด ความเป็นระเบียบ และความถูกต้องของข้อมูลทุกตัวที่เธอใส่ลงไป เขายอมรับอย่างจริงใจว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาเคยให้ความสำคัญแต่กับคนที่เก่งแต่พูด หรือคนที่ประจบประแจง แต่ครั้งนี้เขาได้เห็นแล้วว่า คุณค่าที่แท้จริงของการทำงาน ไม่ได้อยู่ที่การสร้างภาพลักษณ์ หรือการมีฝีปากที่คมคาย แต่มันคือความซื่อสัตย์และความพยายามที่ศศิธรยึดถือมาตลอดโดยไม่มีใครสนใจ คำชมของหัวหน้าบริษัทไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูดที่พูดให้จบๆไป แต่เป็นคำชมที่ออกมาจากใจและเต็มไปด้วยความเคารพในตัวเธอ มันไม่ใช่แค่การชื่นชมความสามารถ แต่เป็นการยอมรับในหลักการของเธอที่ไม่มีใครเคยเห็นความสำคัญมาก่อน วินาทีนั้นเองที่ศศิธรรู้สึกเหมือนกับได้ปลดล็อกบางอย่างในใจ ความเหนื่อยล้าที่กัดกินมานานหายไปสิ้น เหลือเพียงความรู้สึกอิ่มเอิบใจที่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง และในที่สุดก็มีคนมองเห็นคุณค่าของมันแล้ว
หลังจากวิกฤตใหญ่ผ่านพ้นไป ชีวิตของศศิธรก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่เธอเคยคิดว่าเป็นเพียงแค่ความมุ่งมั่นส่วนตัว ได้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ ไม่นานนัก เธอก็ถูกเลื่อนตำแหน่ง จากพนักงานตัวเล็กๆ ที่ไม่มีใครสนใจ เธอได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการสำคัญ ที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ และเป็นรากฐานของความสำเร็จในอนาคตของบริษัท การเลื่อนตำแหน่งนี้ไม่ได้มาแค่ความสามารถในการทำงาน แต่เป็นเพราะผู้บริหารได้เห็นแล้วว่าศศิธรมีคุณสมบัติที่หาได้ยากในยุคนี้ นั่นคือความน่าเชื่อถือและความซื่อสัตย์ที่เป็นแกนหลักของการทำงาน
ศศิธรไม่ได้รู้สึกยินดีเพียงแค่ได้ยกระดับชีวิตการทำงานของตัวเองเท่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกภาคภูมิใจยิ่งกว่าคือ การที่เธอได้รับความเคารพจากเพื่อนร่วมงานที่เคยมองข้าม ทุกสายตาที่เคยมองเธอด้วยความดูถูกหรือสมเพชได้เปลี่ยนไปแล้ว พวกเขาไม่ได้มองเธอเป็นแค่แรงงานเงียบๆอีกต่อไป แต่เป็นคนที่สามารถพึ่งพาได้ เป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีความสามารถ และมีหลักการที่น่าชื่นชม แม้จะไม่มีใครพูดออกมาตรงๆ แต่ทุกคนก็เริ่มแสดงออกถึงความเคารพ ผ่านการกระทำเล็กๆ น้อยๆ เช่น การปรึกษาเรื่องงาน หรือการกล่าวทักทายอย่างจริงใจ บรรยากาศในแผนกเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างชัดเจน การแข่งขันที่เคยดุเดือด เริ่มลดความร้อนแรงลง และทุกคนเริ่มหันมาให้ความร่วมมือกันมากขึ้น เพราะพวกเขาได้เห็นแล้วว่า การทำงานร่วมกันด้วยความดีและความจริงใจต่างหาก ที่คือพลังแท้จริงของการทำงานร่วมกัน การเอาเปรียบและการแข่งขันที่ไร้จริยธรรม ไม่ได้นำมาซึ่งความสำเร็จที่ยั่งยืน แต่กลับสร้างความเสียหายและทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจกัน เอง การกระทำของศศิธรเป็นบทเรียนที่มีค่าสำหรับทุกคนในบริษัท เธอได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การเป็นคนดีและทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าอายหรือเสียเวลาเปล่าเตา แต่มันคือการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับชีวิตการทำงาน และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้ในที่สุด เมื่อทุกอย่างกลับคืนสู่ปกติศศิธรได้นั่งทบทวนเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในชีวิตการทำงานของเธอ เธอไม่ได้มองความสำเร็จครั้งนี้ว่าเป็นเพียงแค่ความบังเอิญ แต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่ชีวิตได้มอบให้ เธอได้เรียนรู้ว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความฉาบฉวย แม้ความดีอาจเดินช้ากว่า และมักจะถูกคนอื่นแซงไปหาได้อย่างง่ายดาย แต่ความดีนั้นเป็นสิ่งที่ยั่งยืนและมั่นคงที่สุด เธอเคยถูกมองข้าม ถูกดูถูก และถูกกระทำราวกับไม่มีตัวตน แต่ในวันที่พายุพัดเข้าถล่ม ทุกคนต่างหนีหาย มีเพียงความดีที่ยังคงอยู่กับเธอ และมันได้พิสูจน์แล้วว่า สิ่งที่เธอเชื่อมั่นมาตลอดนั้นมีค่าเพียงใด ศศิธรได้ตระหนักว่า ความดีเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ต้องใช้เวลาในการเติบโต มันอาจจะถูกฝังอยู่ใต้ดินเป็นเวลานาน ถูกทับถมด้วยความเข้าใจผิดและคำนินทา แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมล็ดพันธุ์นั้นก็จะแตกหน่อและงอกงามออกมาอย่างงดงาม มันจะเปล่งประกายให้ทุกคนได้เห็นถึงความจริงใจและคุณค่าที่แท้จริง และเมื่อถึงจุดนั้น ความดีจะไม่ใช่แค่คุณสมบัติภายในตัวเราอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นเกราะปกป้องเราในทุกสถานการณ์ เพราะมันได้สร้างความน่าเชื่อถือและความเคารพจากคนรอบข้างได้อย่างแท้จริง เรื่องราวของศศิธรอาจเป็นเพียงละครเรื่องหนึ่ง แต่เชื่อไหมว่า ความดีนั้นมีจริงในชีวิตของคนทุกคน เราอาจไม่ได้เป็นคนเก่งที่สุด ไม่ได้มีทุกอย่างที่เราต้องการ และอาจต้องเผชิญหน้ากับความท้าทาย และความรู้สึกโดดเดี่ยวในแต่ละวัน แต่ถ้าเรายังคงยึดมั่นในความซื่อสัตย์และความดีงาม ในวันที่ทุกคนหมดหวัง นั่นคือวันที่ความดีจะเปล่งประกาย และนำทางให้เราไปพบกับความสุข และความสำเร็จที่แท้จริง แล้วคุณล่ะ เคยเจอเรื่องราวที่ความดีไม่เคยสูญเปล่าในชีวิตบ้างไหม ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ให้ข้อคิดดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง ช่องเรื่องเล่าละครชีวิตไว้ แล้วเราจะได้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ด้วยกันไปในทุกๆวัน เพราะเราเชื่อว่า ทุกเรื่องราวมีพลังเสมอ พบกันใหม่เรื่องหน้า สวัสดีค่ะ